สวัสดีค่ะ มาพบกับ kruจ๋าอีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องชนิดของคำทำหลายหน้าที่ชนิดของคำมีตั้งหลายชนิด เดี๋ยววันนี้ kruจ๋าจะมาสอนป สาม แค่ สามชนิดนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนักเรียนดูภาพอ่านประโยคและสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีเดียวกัน หนึ่ง ภาพที่หนึ่งเลย ภาพนี้ ภาพนี้คืออะไรจ๊ะ คือพ่อตัดหญ้า ครูให้สังเกต ตัวอักษรสีอะไรจ๊ะ สีอะไร สีเดียวกัน อ่ะ มีสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมคะ อีกอันหนึ่งคือ แม่ทำอาหาร อีกอันหนึ่ง ตาไปโรงพยาบาล นักเรียนสังเกตคำสีเขียวกับคำสีแดงไหมคะ คำสีเขียวคืออะไร และคำสีแดงทำไมมันต่างกัน เดี๋ยวไปดูจ้า มีอีก มีอีก ภาพที่หนึ่ง ฉันอ่านหนังสือ ภาพที่สอง เราตั้งใจเรียน ภาพที่สาม มันกินปลา นักเรียนสังเกตอะไรไหมเอ่ย มีคำว่าฉัน เรา มัน แบบนี้เป็นคำอะไร เอ้ย เป็นเซตเดียวกันหรือเปล่า ส่วนสีแดง ส่วนสีแดง อ่าน ตั้งใจเรียน กิน เอ๊ะ มันเป็นคำเกี่ยวกับการกระทำหรือเปล่า kruจ๋า ดูข้างหลัง สีเขียว หนังสือ ปลา เดี๋ยว kruจ๋าจะมาบอกว่ามันแตกต่างกันอย่างไร คำว่า พ่อ ย่า แม่ อาหาร ตา โรงพยาบาล หนังสือ ปลา เป็นคำชนิดใด อ้าว เป็นคำชนิดใด ดูเฉลยก่อน เดี๋ยวนักเรียนลืม เป็นคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ แต่ kruจ๋ายังไม่บอกว่าคำนามมีกี่ชนิด คำว่า ฉัน เรา มัน เป็นคำชนิดใด ฉัน เรา มัน เป็นคำสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทน คนสัตว์สิ่งของเดี๋ยว kru จ๋าบอกว่าใช้แทนยังไง สุดท้ายช่องสีเขียว ตัด ทำ ไป อ่าน ตั้งใจเรียนและกิน เป็นคำอะไรที่มันเป็นการกระทำออกมา เป็นการแสดงสภาพออกมา เขาเรียกว่าคำพวกนี้ว่าคำกริยา วันนี้เราจะมาเรียนในสามหัวข้อ คำนาม คำสรรพนาม และสุดท้ายคำกริยา ไปเลย คำนามจะแบ่งออกเป็นสองชนิด คำนามก็คือคำที่เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ มีทั้งคำนามไม่ชี้เฉพาะและคำนามชี้เฉพาะ kru จ๋าจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อ คำนามสามัญกับคำนามวิสามัญอ่ะไปดู สามัญเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงอ่าเป็นนามสามัญชาวนา ชาวนามีคนเดียวบนโลกไหมนักเรียนก็ไม่ชาวนามีเป็นร้อยเป็นพันคนใช่ไหมคะ นกยูงมีตัวเดียวบนโลกไหมก็ไม่มีตั้งหลายร้อยตัวโรงเรียนมีที่เดียวบนโลกไหมไม่มีตั้งหลายร้อยหลายพันโรงเรียนใช่ไหมคะแบบนี้เป็นคำนามสามัญที่ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงคือไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะพูดรวมๆว่ามันมีหลายที่มีหลายอย่างเราจะเรียกเป็นชื่อเดียวส่วนวิสามัญนามวิสามัญเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคนอันนี้เป็นชื่อเฉพาะแล้วสัตว์สิ่งของสถานที่ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวนามวิสามัญจะเรียกง่ายๆว่าเป็นการตั้งเป็นการตั้งชื่อนะคะเป็นการตั้งชื่อและเป็นการบอกแบบเฉพาะเจาะจงด้วยนักเรียนดูข้างล่างอ่ะ kru จ๋าขอเขียนก่อนเป็นการตั้งชื่อนะคะข้างล่างดูรูปซ้ายมือเราเรียกว่าธงไตรรงค์ธงไตรรงค์ถ้าเราเติมชื่อคำว่าไตรรงค์ลงไปเราจะนึกถึงธงชาติไทยจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงอ่า เรือสุพรรณหงส์คำว่าสุพรรณหงส์เป็นการตั้งชื่อเฉพาะของเรือ เวลาเราบอกว่าเรือสุพรรณหงส์เราจะรู้ทันทีว่าอ๋อเป็นเรือที่สวยงามของเป็นเรือของพระมหากษัตริย์ด้วยเป็นแบบเฉพาะเจาะจงว่าเป็นเรือแบบนี้เท่านั้นโอเคไหมคะต่อมามาดูคำสรรพนามคำสรรพนาม kru จ๋าแบ่งออกเป็นสามบุรุษสรรพนามแทนผู้พูดคือบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูดจะแทนตัวเองว่าเราดิฉันหนูผมกระผมข้าพเจ้าหรืออาตมาเป็นต้นมีตั้งเยอะเลยที่เราใช้แทนตัวเองจริงไหมคะดูสรรพนามที่สองแทนผู้ฟังเช่นคุณเธอหรือโยมหรือสรรพนามที่สองเราจะใช้แทนผู้ฟังมีตั้งเยอะนอกจากคุณและเธอท่านก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะสุดท้ายสรรพนามบุรุษที่สามคือแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงเช่นเขามันท่านพระองค์ใช้แทนคนที่ถูกกล่าวถึงคือเราพูดถึงเขาหรือเรากำลังเล่าเรื่องของเขาอยู่อ่ะไปเลยจ้าตัวอย่างบทสนทนาระหว่างอ้อมกับแก้วสวัสดีจ้าวันหยุดที่ผ่านมาเธอไปไหนบ้างเราเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิฉันไม่ได้ไปไหนเลยเพราะคุณพ่อท่านไม่ว่างตอนนี้มีการใช้สรรพนามแทนอยู่เธอเป็นสรรพนามที่สองส่วนฉันเป็นสรรพนามที่หนึ่งฉันก็สรรพนามที่หนึ่งส่วนท่านเป็นสรรพนามที่สามนะคะอ่ะมาดูผู้ชายผมไประยองได้เล่นน้ำทะเลกลางคืนไปดูเขาจับปลากันด้วยสนุกมากเธอไปต้องชอบแน่เลยผมเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สามและเธอเป็นสรรพนามบุรุษที่สองมีทั้งผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะอ่ะไปต่อไปคำกริยาคำกริยาคือคำที่แสดงอาการการกระทำต่างๆแสดงสภาพอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ และปรากฏการณ์ธรรมชาติ มาดู kru จ๋าจะแบ่งคำกริยาออกเป็นสองชนิด หนึ่ง คำกริยาไม่ต้องการกรรม เราจะเรียกว่ากริยาอกรรม อะในที่นี้แปลว่าไม่ สอง คำกริยาที่ต้องการกรรม หรือเราจะเรียกว่ากริยาสกรรม สะก็คือคำกริยาที่ต้องการกรรม ไปดูว่ายังไง คำกริยาไม่ต้องการกรรมหรือ อกรรมนะคะ คำกริยาอกรรม โอ้ตัวหนังสือ kru จ๋าสวยจังเลย อ่ะ ขออภัยนะคะ คำกริยาอกรรมคือเป็นคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย เช่น ต้นดีใจ เก่ง ว่ายน้ำ คำว่าดีใจ เห็นไหมคะ กับว่ายน้ำ เป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมาต่อท้าย ถ้าพูดแค่นี้นักเรียนเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแสดงว่าคำกริยาสีน้ำเงินนี้ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ต้นเป็นอะไรของประโยค เป็น ประธาน ส่วนดีใจเป็นอะไรของประโยค ก็เป็นกริยา จำเป็นต้องมีกรรมไหมคะ ไม่จำเป็น เก่งเป็นอะไรของประโยค ประธาน ส่วนว่ายน้ำเป็นอะไรของประโยค เป็นกริยา จำเป็นต้องมีกรรมไหมคะ คำว่าดีใจและว่ายน้ำ ถ้าพูดแค่นี้แล้วรู้เรื่อง ใช่เลยค่ะ เป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย หรือเราเรียกว่ากริยาอกรรม โอเคนะคะ ไปต่อ สอง คำกริยาต้องการกรรม ฉะนั้นคำกริยานั้นจะอยู่โดดๆไม่ได้ ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ฉะนั้นต้องมีกรรมมาต่อท้าย จึงจะเข้าใจ นักเรียนดูนะคะ เต้ เตะฟุตบอล คำว่าเตะ นี่ คำว่าเตะ เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ ถ้า kru จ๋าบอกว่า เต้เตะเฉยๆ นักเรียนรู้เรื่องไหมคะ รู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นคำกริยาเตะต้องมีกรรมฟุตบอลมาต่อท้าย จริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง จริง โอเค ผ่านนะคะ ผ่าน เป้ รับประทานอาหาร เป้ เป้ เป็นอะไรของประโยค เป็นประธานใช่ไหมคะ ส่วนรับประทาน รับประทานเป็นคำกริยา ส่วนอาหาร อาหารต้องเป็นกรรมใช่ไหมคะ อ่ะ รับประทานเฉยๆรู้เรื่องไหม ถ้า kru จ๋าบอกว่าเป้รับประทานเฉยๆ นักเรียนไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ เป้ อ่า อ่ะ วงแค่นี้เป้ รับประทานเฉยๆไม่รู้เรื่องฉะนั้นคำว่ารับประทานต้องเป็นกริยาต้องเป็นกริยาที่ต้องการกรรมมาต่อท้ายโอเคไหมคะมันจะพูดเดี่ยวๆไม่ได้ฉะนั้นคำกริยานี้เรียกว่ากริยาสกรรมต้องมีกรรมมารองรับหรือมีกรรมมาต่อท้ายเท่านั้นถึงจะรู้เรื่องผ่าน อ่ะนักเรียนอ่านประโยคแล้วสังเกตของคำนะคะ นักเรียนไหว้ครูคำว่านักเรียนเป็นนามสามัญทำไมถึงเป็นนามสามัญเพราะนักเรียนมีคนเดียวบนโลกไหมไม่ใช่ไหมคะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคด้วยส่วนไหว้ ไหว้ ไหว้เป็นคำกริยาต้องมีกรรมมาต่อท้าย กรรมมาต่อท้ายคือคำว่าครูครูเป็นนามสามัญเพราะครูไม่ได้มีคนเดียวบนโลกจริงไหมคะแล้วครูทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคด้วยฉะนั้น ฉะนั้นไหว้ต้องเป็นคำกริยาสกรรมต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะผ่านไหมคะผ่านไหมคะ ผ่านไปเลย kru จ๋าผ่านไปเลยโอเค kru จ๋าจะผ่านค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกนะคะข้อหนึ่งข้อใดเป็นคำนามหัวเราะไม่ใช่หัวเราะเป็นกริยาโรงพยาบาลอ่า kru จ๋าคิดว่ามันเป็นคำนามนะข้าพเจ้าน่าจะเป็นสรรพนามอ่ากระโดดเป็นคำกริยาอันไหนจะตอบอันไหนตอบข้อสองค่ะ ข้อใดเป็นคำสรรพนามแทนผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงข้าพเจ้า เอ้ยอันนี้ง่ายมากอ่ะ สรรพนามเลยคุณครู นามจ้าหกล้มกิยาดินสอก็เป็นนามตอบ ตอบข้อหนึ่งโอเค ผ่านข้อใดเป็นคำกริยาขวดเป็นคำนาม ท่านเป็นสรรพนามเครื่องบินก็เป็นคำนามแขวนเป็นคำกริยานะจ๊ะตอบข้อสามจ้า มาสรุปเรื่องชนิดและหน้าที่ของคำคำนามแบ่งออกเป็นสองชนิดใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ส่วนคำสรรพนามใช้แทนผู้พูดผู้ฟังผู้ที่ถูกกล่าวถึงคำกริยาสุดท้ายเป็นคำที่แสดงการกระทำการแสดงสภาพออกมานะคะหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนวันนี้ kru จ๋าสอนจบแล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า